เอาพ่อเท้า ก้อยกุ้งยักษ์ครับพี่น้อง
ให้หนูคดให้ไหม
แม่ไปเยอะพอแล้วแม่เอานิดเดียว <laughs> ไม่กินเยอะให้แม่บ้างดิเอาก็แค่เอามาเฉยๆเออพอแล้วให้แม่บ้าง
อื ม โอ้เอากุ้งมาอีกอ่ะ อยากกินนะ
กินดิล่ะ
ไม่เอาแต่หนูจะกินแบบสุกๆ
อืม
เฮ้ยทำไมให้แม่แค่นั้นน่ะ
พอแล้วแม่กินไม่เยอะหรอก
แม่กินเยอะ
อ่า โคอิ่มแล้วไปเก็บไป อ่า <laughs> เดี๋ยวจัดผักไปด้วยอม
อย่า
โอ้คุณบัวผักขึ้น
อย่า ไม่
เอาก็โชว์พี่น้อง
แบ่งกัน
โอ้ เอาดิ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าววัฒน์ครับพี่น้อง
พ่อกับน้องออมสินค่ะ
มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากิน ก้อยกุ้งก้อยกุ้งยักษ์ครับพี่น้อง ก้อยกุ้งก้อยกุ้งทะเล
กุ้งล็อบสเตอร์
อืม ผักแก้มเขาก็มีผักกาดครับผม แล้วก็ขนมจีน
แล้วก็
อืม
ผัก
ขนมจีนกับข้าวปุ้นละครับ แล้วก็มี ต้นหอมผักชีเอาไว้กับครับผมอืม อ่าพี่น้องมาบาน มาพี่น้องทุกหม่องทุกบอน มากินข้าวนำบ่าววัฒน์เด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับ อ่า กินอะไรอ่ะ <laughs> หอม อืมกุ้งหวานๆอมกินพ่อ นี่กินพ่อปะเนี่ย อืม สวกขนมจีนพร้อมไปไหน
ว้าว
อืมพ่อมา เอาไหม กินพ่อ อืม
ทำไม อันนี้เผ็ดจังอ่ะ
อืม
เผ็ดอะ กินอันนี้ดีกว่า ลองดู
เหรอ
นี่ลองกินอันนี้ดู กินแบบเปล่าๆ
อืม
เอาขนมจีนเข้าด้วย
อืม
เอาน้ำปลาหมึกปลาหมึกมาให้หนูหน่อย น่ะปลาหมึก
น้ำปลาป่ะ ทำไมไม่เอาจานมาใส่
ไม่มีจาน
พอแล้วถ้วยมาใส่เนาะน้อง
เหรอ
กุ้งสดๆน้อง ก้อยกุ้งครับพี่น้อง ก้อยกุ้งยักษ์ อืม
อืม
เนื้อหวาน
ขม
เนื้อหวาน
ขม ก้าวกินเหรอ คืออะไรอ่ะ
ผักชี
ไหนอ่ะ รากผักชีเหรอ
ใช่ อืมลูกชิ้น
นี่
ติดแตะมือเนาะ
รากผักชีที่พ่อบอก
น้องกินกุ้งหวานๆนะพอมัน กุ้งหวาน
ไม่เด็กกินไม่ได้
อืม น่า
หวานเป็นลมขมเป็นยา
น่า เป็นไร
ขมจัง
กินอะไรก่อน
รากผักชีที่พ่อบอกนั่นแหละ
ผักตังหูก็ได้
ฮะนั่นไงที่พ่อหมายถึง นี่
เอาเนี่ย
เนี่ยที่พ่อหมายถึง มันดิ้นอ่ะมันดิ้นอ่ะ ชาลิ้นอ่ะ
เนื้อติดปากเขา
ไม่มี ชาลิ้นอ่ะพ่อ
มาธรรมชาติดีเนาะ
กินผักทุกชนิด
ใช่ไหม
ชาลิ้นอ่ะ
ไปไหนอ่ะไปเอาน้ำบ่ ไปเอาน้ำไป ก้อยกุ้งยักษ์คล้ายๆ คล้ายๆกุ้งฝอยบานเฮาเหรอครับแต่มันตัวใหญ่ รับชมอยู่จังหวัดใดกะ ทักทายสวัสดีกันเข้ามาได้เด้อครับ บ่าววัฒน์กำลังแซ่บๆ เอาบ่เท้า อืม
เอาพ่อไปแหละดีแล้ว
ยังไง
พริก
เนี่ยติดปากว่ามันเนี่ย
ไม่มีหนูบอกแล้วไงว่าไม่มี เฮ้ยพ่อก็พูดทั่ว
อืม
อืม
อืม อร่อยมาก เป็นไรอ่ะ
ไง
เอาน้ำมากินยัง
ไม่มีน้ำ อยากไปทะเลแสนงาม
หนูอยากไปทะเล มา
ใช่
ทำยังไงถึงจะได้ไปอ่ะ
ไม่รู้วันวันวันปิดเทอมมั้ง
อืม หนูก็จะกลับบ้านอีก ใช่ปะล่ะ
ถ้าหนูสอบไม่ผ่านหนูก็ต้องมายายแหล่งทะเล เวลาหนูกลับบ้านไง
อ๋อ เอาหนูกลับบ้าน
อือฮึ
โดดครับพี่น้อง โอ้เผ็ดอีกอ่ะ เผ็ดโทษน้อง
มาเท่ากันเลย
หืม
เดี๋ยวไปเล่นก่อน
หืม
ไปเล่น ไปเล่นรอ
รอพ่อก่อน
เล่นรอ
จะหมดแล้ว
<laughs>
พ่อกลัวไง
ก็เล่นอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
พ่ออยากให้หนูอยู่ใกล้พ่อ อืม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
หนูอยากเห็น นกเก นก นกอะไรอ่ะที่บินช้าๆ ตัวใหญ่อยู่ อยู่ในน้ำที่เราสงสัย
นกกระสาบ่
ใช่นกบินได้ บินได้นะ นกกระสาบินได้หรือเปล่า
ง่าย
นั่นแหละใช่เลยสีขาวใช่ไหมมักหนูมักจะเห็นเป็นสีขาวอ่ะสวยงามด้วย
นะ
ก็คือปีกบินช้าๆ บินนิดนึงนิดนึงแล้วก็ปูดบินนิดนึงนิดนึงแล้วก็ปูด ดุมช็อกโกแลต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  นี่ ไม่ได้กัดจริง หินอ่อน
อืม
หินอ่อน
เดี๋ยวซื้อน้ำมาให้พ่อ โอ้สุดยอดพี่น้อง ก้อยกุ้งยักษ์ สุดยอดครับพี่น้อง
ไม่ใช่กุ้งยักษ์
ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ
บอกแล้วไม่ใช่กุ้งยักษ์
สุดยอดเลยครับ
คลิปนี้
คลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้อง
มักจะไล่
ถูกใจ
ก็ก็ไลค์ก็แชร์
บ่าววัฒน์เด้อครับ
สวัสดีค่ะ